สวัสดีค่ะ สุภาพรมีดหมอค่ะ วันนี้มีโอกาสได้มารีวิวมีดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ มีดเก่าสวยดูง่ายสบายตาค่ะ เรามาชมความสวยงามของมีดกันนะคะ ฝักไม้ค่ะ ด้ามไม้ค่ะ สวยและเก่านะคะ มีรอยแตกธรรมชาตินะคะ ลายสวยมากๆเลยค่ะ อันนี้เป็นมีดขุดว่านนะคะ เป็นมีดขุดว่านของหลวงพ่อเดิมค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เฉพาะใบ9นิ้วค่ะ รวมด้ามและฝัก 13 นิ้วครึ่งค่ะ สวยมากๆเลย สวยและเก่านะคะ ท่านที่สนใจจะบูชา ศึกษาเรียนรู้ก่อนบูชานะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ สนใจติดต่อที่เบอร์โทร 0853833079 ค่ะ สุภาพรค่ะ สวัสดีค่ะ